สวัสดีค่ะ
เอฟเฟกต์
นี่เอามาใส่ดินที่บ่อนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องถอยไปเยอะ ต้องลงนะไม่ต้องลง
โอ้แทงตูดเลยนะที่ไม้นี่
ทำไมลงเนี่ย
เอา
ยังไม่ได้สายอะไรเลย
เอาแบบ
โอ้
ลองดู
หนักเลยลองถึงขนาดเลยเนาะ เอาแบบ ปั้นปั้นปั้น
ใช้ได้เลย
โอ้ไปไกลเด้ไม่ได้เอาลงแถวนี้
ได้ ลองแหนบใหม่ด้วย
ลองแนบไป
ลองจากเขาอะ
อัดสเลกยังนี่
ต้องไม่
เดี๋ยวอัดสเลกยัง อัดเลยใส่
ย่อง เออแล้วบาท
เฮ้ยยางรู้สึกว่ายางมันเล็ก มันอันตราย
เอ้ยมันเป็นยางมาจากนอกวะ
เติมลมแล้วเติมลมแล้วรู้อยู่ แต่มันระเบิดข้างทางทำไง
เปลี่ยนไง
รู้อยู่ว่าเปลี่ยนเอาไปไปเร็วๆต้องถอยแบบขึ้นเลย
แรงเด้อ อ้าวไม่เดินมาแล้ว รถเขาจอดอยู่นี่เออ
เออ
เดี๋ยวโดนทุบเดี๋ยวโดนทุบ เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไร
พวงมาลัย <laughs> ดูตะตุง <laughs> มีสั่ง
เจ๊จ๋าได้เอาไปขนดินยังนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ เรื่องใหม่ผ่านไหม
เดี๋ยวมาเอาดิ
ผ่านไม่ผ่าน
ดีแล้ว คืออะไร
นี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา เป็นประมาณ 500,000 ขายไม่ขาย
สมมติถ้าขายอ่ะ
ขายก็ประมาณ90
ไม่ถึง500,000
หัวคันซี
หัวกัน
อ๋อ
<laughs> ยังพูดยังไม่จบ
ทะเบียนอีกเด้ทะเบียนยังไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ทะเบียนอีกเด้ทะเบียนอีกเป็นแสนกว่า
เออทะเบียนอีก
ก็บวกว่าเป็น เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ
แล้วก็ไปทำกระบะอีก ตอนนี้มันยัง ก็ขายแพงๆแบบ ประมาณ6 ปีเนาะ
ได้
ถ้าเรามาเรามีใครจะเก็บใส่
ว่าจะเก็บ นู่นนี่นั่น
ใส่โม เขาบอกว่า
ถูกแต่ขายแพงไม่ได้ ตอนเอามาตอนแรกอ่ะ ถูกอยู่ใช่ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนี่รุ่นนี้อยู่ประมาณ4นี่เลย
ล่าสุด
เออ จริง อยู่ประมาณ4,500แล้วตอนเนี้ย
ทำหมู่ไหนเนี่ย
ไอ้กอเสริมไทย
อ๋อใช่
เขาจะใส่ยังไงให้นี่
บอกว่าอัดกล่องครับ
กล่องเล็กดี
มีตังค์ไหมนี่
เซ็ตก่อน
เดือนละ 300เด้อเนี่ย
300
300
คุณลบคลิปออกเลย
<laughs> คุณลงคลิป
ถ้าคุณเอา300คุณลบคลิปออกเลย3คนเลย
สามคนละ100มาทีเลย
ผมสั่งแล้ว300เอาดิ เลยเอา
ให้ 1,000 เลย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
1,000
ไม่ต้องทอน
<laughs>
ไม่เอา ให้ลองรถเองเขาจะมาดูนะ
ให้ลองรถแล้วถ้าวันหลังก็มาซื้อ
ให้ลองรถ
ไม่เป็นไรมาเอาเลยเดี๋ยวเราไปถึงบ้านแล้วก็เอายางมั่งเอาอะไรเอาอะไรต่างๆเอาคืนไง
<laughs>
เอาคืน
เอาคืน
ช่วงเอาคืน
ได้
ตรงนี้เอาไป
อันนี้คือโปรโมชั่นที่เอาไปก็คือที่พาน้องเฟรมไปเอารถใช่ไหมได้เออนี่โปรโมชั่น
โปรโมชั่น
โปรโมชั่น
เออ
แล้วถ้าอย่าให้ได้ทิ้งอูเด้อ เอาคืน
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 เอาคืนได้หมด
ไประวังยางหายด้วย รอบนั้นยางหน้าหาย
<laughs>
ไอ้ช่วงนี้มาซื้อยางหน่อยโอ้มันอันตรายเว้ยขึ้นไปนี่ได้อย่างนั้น
ไปไกลดิพอแล้ว
มีเจ๊เจ้าก็พอแล้วจะกลัวอะไร
โอ้ไปตั้งสายแปดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมาตั้ง3 คนกลัวอะไร
งอ
จัดเต็ม
เต็มเลย อุ้ยงี้ใส่ระแดงมาด้วยดีกว่าน้องเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้ระเนงขนข้าวเลยเตรียมระเนง
เอาระแดงพี่นิ่มอ่ะ
ไอ้ข้าวคนข้าวคนข้าวให้มาข้าวเลย
เออลืมเอาคอกมา
<laughs> พอแล้ว
ไปอีก
โอ้
อันนี้บอกพอนั้นพอแล้ว
งั้นค่อยเอารถมารับเด้อ
เจ๊จ๋ากลัว
พอแล้ว <laughs> รั่ว
รีบครับรีบนี่ครับรีบ
อัด
โอ้
เอามาลองอ่ะ
เดี๋ยว
รีแมปใหม่ ลองรถ
อีก
เอาใส่อีกตังหนึ่ง
ห้าไป
โอ้
ไม่พอหรอก
เยอะโพด
โอ้แถม
พอ มันจะไม่ได้ดันตูดออกบ่นี่ <laughs>
อันนี้มีแถมครับมีแถม
โอ้ มีแถมอีก
แถมครับ นี่ครับขยับมาเอา
ปาด
โอ้นี่ครับ คุณภาพแล้วผมพอยังพอยัง
พอแล้ว
ไม่พอครับเจ้าเอียว ไม่พอจัดอีกแถม
โอ้ มีแถมเล็กๆน้อยๆอีก
จัดไปครับ เอารอดูระวังแดงหักเลยหลุม
โอ้ โอ้ ยางแบน โอ้ไม่กล้าขึ้นนะ
เจ๊จ๋าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวอันนี้สักสองตักไหม
ลุง
โอ้แรงมาก
ไหนอะไร ยังไง
ไม่ remap เสร็จตอนไหน
เสร็จแล้ว
เสร็จตะกี้นะ
ก็นี่แหละ เออ เสร็จแล้วก็มา
มาขึ้นมาเลย
โอ้
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่มิ่งครับ ขอบคุณทุกคนครับ
โอ้ไป เบาๆเด้อ
ยางมียังไง
ไปแบบ แรงมันเหลือ
เออ
อันนี้คืออัดดูตอนนี้ว่ามันอัดแบบกล่องเต็มกล่อง อัดได้ไหม มันก็ เราไปเสริมแหนบดูนะครับเสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้ว มันก็นิ่งอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ
โอ้
เสียวในยาง แต่ว่าแก้ม ยางข้างนอกมันอันนี้ได้
ระวังมุมมันนี้เด้อ
ถ้าเกียร์สองนี่รอบเร็วเลยรอบจับเลย
ไม่เหยียบคันเร่งไม่ดับก็ถือว่านี่ หนักขนาดนี้
ไม่เหยียบคันเร่งนะเนี่ยเมื่อกี้ก็เจอดินทรายด้วยแต่มันต้องหยอดหน่อยแต่ถ้าพูดถึงว่าปกติประมาณกี่ตัก6
โอ้
ตักเนาะ
ตักเจ็บตัก
6 ตัก7 ตัก
อันนี้กี่ตัก
10 ตัก
โอ้10เลยบอก
ก็จะ10ตัวเตเวนปูนบอก
แถมอีก
แถมอีก
มีแถม
กดด้วย ก็ถือว่าผ่านแล้ว ต้องแต่เดี๋ยวจะ ต้องลองดูตอนดินหนึ่ง ยางก็ไม่เป็นเท่าไหร่หรอก โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงนี้ครับยังไงก็
โอ้
ถ้าดินทรายมันจะไปหมดไหมวะ เอาดินทราย
เออ
ปูหน้าบ้านก่อนบ้างวะ ดินทรายไหม
น้ำไหลน้ำไหลไปหมด
อันนี้ทรายไหม
อันนี้ก็ดิน
ทรายอยู่นะ
ทรายอยู่
ก็ดูรถ
เดี๋ยว
วิ่งเข้าวิ่งออกเป็นทรายขนทรายขึ้นเลย
เอาไปลงที่บ้านนะคะแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงนี้ค่ะ บ๊ายบาย